สวัสดีค่ะ วันนี้วีวีนิวจะพามาคุยเรื่องคณะหมอลำคณะหนึ่งนะคะ นั่นก็คือวงหมอลำคณะระเบียบวาทะศิลป์ซึ่งเขาโด่งดังระดับประเทศเลยเชียวแหละ ซึ่งหมอลำคณะนี้นะคะ หมอลำเป็นหมอลำยุคใหม่นะคะ ฟังได้ทุกวัย สนุกทุกวันนะคะ หมอลำนับเป็นศิลปะการแสดงของชาวอีสานนะคะ ที่มีความเป็นมาอย่างยาวนาน รวมถึงเป็นศูนย์รวมของการแสดงออกของผู้คนที่มีความสามารถ ใครที่มีโอกาสได้ดูได้ชมต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า สนุกสนานนะคะ โดยหมอลำมีอยู่หลายประเภท เช่น ลำกลอน ลำเรื่อง ลำเรื่องต่อกลอน ลำพื้นบ้าน ลำเดิน และลำเพลิน แต่ว่าในที่นี้วีวีนิวก็จะพาไปชมเสน่ห์ของหมอลำนะคะ ที่เป็นลำเรื่องต่อกลอน ชื่อเดิมของจังหวัดขอนแก่นนะคะ โด่งดังระดับประเทศนั่นก็คือ ระเบียบวาทะศิลป์ ซึ่งเป็นหมอลำยุคใหม่เขาก็มีการปรับปรุงวงมาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งก็จะฟังได้ทุกวัยนะคะ ฟังแล้วก็มีความสนุกไปด้วยนะคะ คนที่ไปชมก็สามารถร่วม entertain กันนะคะ สนุกสนานตรงหน้าเวทีนะคะ ระเบียบวาทะศิลป์เป็นหมอลำชั้นแนวหน้าของภาคอีสานนะคะ ยาวนานเขาก็มีความยาวนานนะคะ อยู่มานานตั้ง 40 ปีโดยเป็นหมอลำที่ขึ้นชื่อในการลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่นนะคะ ซึ่งหมอลำคณะนี้นะคะ โดยทั่วไปหมอลำก็จะมีทำนองการลำจะมี3ทำนองนะคะ ทำนองหลักก็จะประกอบไปด้วยทำนองอุบล ทำนองกาฬสินธุ์สารคาม แล้วก็ทำนองขอนแก่น สำหรับหมอลำระเบียบวาทะศิลป์นะคะ สืบทอดมาจากหมอลำอินตา บรมครูพื้นลำพื้นของจังหวัดขอนแก่น สืบทอดมาสู่คุณพ่อระเบียบพลล้ำ แล้วจึงสืบทอดมาสู่รุ่นลูกๆของคุณพ่อในปัจจุบันก็คือคุณพ่อเอ๊ะนะคะ คุณพ่อเอ๊ะภักดีพลล้ำ เจ้าของคณะระเบียบวาทะศิลป์ โดยปัจจุบันหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ก็ยังรักษาและก็อนุรักษ์ทำนองการลำไว้ได้ดี และมีการพัฒนารูปแบบการลำผสมผสานบทเพลงสมัยใหม่เข้าไปด้วยนะคะ เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนหมอลำก็ต้องปรับตัว ระเบียบวาทศิลป์ นับเป็นอีกหมอลำคณะหนึ่งที่ปรับตัวได้เป็นอย่างดีในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะคะ หมอลำไม่สามารถออกทำการแสดงได้ ระเบียบวาทศิลป์ก็มาเล่นแบบกลุ่มปิดทำให้ผู้ชมยังสามารถเข้าไปรับชมรับฟังหมอลำได้เสมอ โดยการซื้อบัตรเข้าชมในราคาถูกนะคะ เมื่อสถานการณ์โควิดคลี่คลายนะคะ หมอลำระเบียบวาทศิลป์ก็มีการสร้างสรรค์ผลงานด้านหน้าเวทีออกมาได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะ เทศกาลดนตรีนะคะ Big Mountain Music Festival ทำให้วัยรุ่นหลายคนติดใจ เพราะเพิ่งเคยฟังหมอลำเป็นครั้งแรกนะคะ บางคนนะคะที่เคยฟังหมอลำเป็นครั้งแรกก็ยังติดใจเลยนะคะ หมอลำเป็นศิลปะการแสดงที่จัดตารางเวลาการแสดงได้เป็นอย่างดี และเขาจะแบ่งช่วง ได้อย่างชัดเจนสำหรับหมอลำเรื่องต่อกลอนนะคะ ช่วงแรกก็จะเป็นช่วงของวัยรุ่น และการโชว์วงเพื่อแสดงความยิ่งใหญ่ของวงหมอลำ จากนั้น ก็จะเข้าสู่ช่วงลำเรื่องต่อกลอนนะคะ สลับกับช่วงลำเต้ย เพื่อให้วัยรุ่นที่อยากฟังหมอลำได้ลุกขึ้นมาเต้นนะคะ entertainment หน้าเวทีประกอบด้วยเหตุนี้หมอลำเรื่องต่อกลอนของวงระเบียบวาทศิลป์นะคะ จึงเป็นหมอลำที่ฟังได้ทุกวัยทุกเพศนะคะ และคิวหมอลำวงระเบียบวาทศิลป์นะคะ ท่านที่ได้ฟังนะคะ ก็จะสามารถ เข้าไปอัปเดตได้ที่เพจทางของวงเลยนะคะ โดยผู้ ที่จะ ติดตามนะคะ ติดตามฟังลำ ก็อย่าลืมเข้ารับชมรับฟังกันนะคะ ทางเพจของ หมอลำระเบียบวาทศิลป์นะคะ ระเบียบวาทศิลป์แฟนเพจค่ะ อันนี้ก็จะขอขอบคุณข้อมูลนะคะ ข้อมูลจาก intrend.2id.net นะคะ และก็รูปภาพจาก Instagram ของ รูปภาพนี่ก็จะมาจากหน้าปกจากของระเบียบวาทศิลป์แฟนเพจเหมือนกันนะคะ